ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2024 คู่ที่ 1 เป็นการเจอกันระหว่างโอเรนเบิร์กเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก สถิติของทางด้านโอเรนเบิร์ก เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 14 ยิงประตูได้ 20 ประตูเสียประตู 40 ประตู ผลงานย่ำแย่ทั้งในแง่การเก็บแต้มและความสามารถในการป้องกันประตูเสียประตูถึง 2 เท่าของที่ยิงได้ โดยมีอัตราชนะเพียง 5% ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 6 ประตูเสียประตู 10 ประตู ยังไม่ดีขึ้นมากนักแต่เริ่มมีการยิงประตูเฉลี่ยต่อเกมสูงขึ้นเล็กน้อย การป้องกันยังคงเป็นจุดอ่อนที่โดดเด่น สรุปแนวโน้มสำหรับโอเรนเบิร์ก ฟอร์มโดยรวมยังแย่แม้ยิงประตูได้พอสมควรในระยะหลังแต่เกมรับที่เสียประตูบ่อย และอัตราการชนะต่ำมากทำให้โอกาสเก็บแต้มจากคู่แข่งยาก มาต่อที่ทางฝั่งของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 40 ประตูเสียประตู 16 ประตู ฟอร์มโดยรวม แข็งแกร่งและโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับมีอัตราชนะสูงถึง 70%และเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 9 ประตูเสียประตู 5 ประตู ฟอร์มระยะสั้นยังคงรักษามาตรฐานได้ดีแม้มีเกมแพ้ 1 นัดแต่โดยรวมยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแกร่ง สรุปแนวโน้มสำหรับเซนิตเซนเตอร์ ทีมมีเกมรุกที่จัดจ้านและเกมรับที่แข็งแกร่งโอกาสชนะสูงมาก เมื่อเจอกับคู่แข่งที่ฟอร์มแย่กว่า สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดโอเรนเบิร์กชนะ 1 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งเซนิตเซนเตอร์ชนะ 1 ครั้งสถิติการเจอกันของทั้งคู่ยังไม่บ่งชี้ถึงความได้เปรียบชัดเจนสำหรับทีมใด เนื่องจากผลการแข่งขันออกมาสูสี ต่างรังการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก โอกาสชนะสูงถึง 70-80% เนื่องจากฟอร์มที่สม่ำเสมอ และเกมรับที่แข็งแกร่ง โอเรนเบิร์ก โอกาสชนะต่ำประมาณ 5-10%เนื่องจากปัญหาเกมรับและฟอร์มโดยรวมที่ยังไม่กระเตื้อง ความเป็นไปได้ในการเสมออยู่ที่ 10-15% นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 2 เป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเชลซี สถิติของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 10 ยิง ประตูได้ 24 ประตูเสียประตู 36 ประตู ฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างอ่อนแอ โดยเฉพาะในแง่ของเกมรับที่เสียประตูเฉลี่ยสูงถึง 1.8 ประตูต่อเกม เกมรุกทำได้เพียง 1.2 ประตูต่อเกม ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับทีมที่ต้องการความมั่นคงอัตราการชนะเพียง 25% ชี้ให้เห็นว่าทีมมีปัญหาในเกมรุกและเกมรับพร้อมกัน ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 7 ประตูเสียประตู 14 ประตู ฟอร์มแย่ลงกว่าเดิมในแง่ของเกมรับ เสียเฉลี่ย 2.8 ประตูต่อเกม แม้เกมรุกดูเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย เฉลี่ย 1.10 ประตูต่อเกม แต่ความเปราะบางของแนวรับยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญโอกาสชนะในแต่ละนัดต่ำ เนื่องจากเสียประตูมากกว่าที่ทำได้อย่างต่อเนื่อง มาต่อที่ทางฝั่งของเชลซี เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิงประตูได้ 48 ประตูเสียประตู 22 ประตู ฟอร์มโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีอัตราการชนะ 50%และการยิงเฉลี่ย 2.4 ประตูต่อเกมสะท้อนถึงเกมรุกที่มีประสิทธิภาพ เกมรับเสียเฉลี่ยเพียง 1.1 ประตูต่อเกมถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง เชลซีมีความสมดุล ในทั้งเกมรุกและเกมรับทำให้ทีมมีความได้เปรียบในเกมการแข่งขัน ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 2 ประตูเสียประตู 5 ประตู ฟอร์มเกมรุกตกลงอย่างเห็นได้ชัด เฉลี่ยเพียง 0.4 ประตูต่อนัด ซึ่งอาจเป็นปัญหาในแง่ของการจบสกอร์ เกมรับยังคงทำได้ดี เสียเฉลี่ย 1 ประตูต่อนัด ซึ่งช่วยรักษาสมดุลไม่ให้ฟอร์มหลุดมากเกินไปแม้เกมรุกจะดรอปแต่ผลการแข่งขันส่วนใหญ่ ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจ สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 0 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งเชลซีชนะ 4 ครั้ง เชลซีมีความเหนือกว่าชัดเจน จากการชนะ 4 ใน 5 ครั้งล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยใน 5 นัด หลังสุดสะท้อนถึงความเป็นรองในด้านคุณภาพทีมเมื่อเผชิญหน้ากับเชลซี ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ เชลซีเป็นทีมที่มีโอกาสชนะสูงสุด 53%โดยอิงจากฟอร์มที่ดีกว่าและสถิติการเจอกัน เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสชนะต่ำมาก 18.5%จากฟอร์มทีมที่แย่และการแพ้เชลซีหลายครั้ง โอกาสเสมออยู่ที่ประมาณ 28.5%ซึ่งเป็นไปได้หากเลสเตอร์ซิตี้เน้นเกมรับเพื่อยันเสมอ นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 3 เป็นการเจอกันระหว่างเคเซริสปอร์เจอกับเฟเนบาเช่ สถิติของทางด้านเคเซริสปอร์เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 9 แพ้ 8 ยิงประตูได้ 22 ประตูเสียประตู 36 ประตู ภาพรวมทีมมีปัญหาในเกมรุกที่ไม่สามารถทำประตูได้มากพอและแนวรับเสียประตูค่อนข้างเยอะ ผลงานโดยรวมยังไม่ดีนัก ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 7 ประตูเสียประตู 7 ประตู ภาพรวมผลงานพัฒนาขึ้นในระยะหลัง โดยเฉพาะการเก็บชัยชนะได้ 2 นัดจาก 5 นัดล่าสุดแม้เกมรับยังคงมีจุดอ่อนอยู่แต่เกมรุกเริ่มสร้างความอันตรายได้มากขึ้น มาต่อที่ทางฝั่งของเฟเนบาเช่ เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 42 ประตูเสียประตู 22 ประตู ภาพรวมมีประสิทธิภาพทั้งในเกมรุกและเกมรับเกมรุกเฉียบคมยิงเฉลี่ยมากกว่า 2 ประตูต่อเกม และเกมรับเสียประตูเฉลี่ยเพียง 1 ประตูต่อเกมเท่านั้น ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 12 ประตูเสียประตู 6 ประตู ภาพรวม ฟอร์มกำลังร้อนแรงชนะถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดเกมรุกยังคงเฉียบขาดยิงเฉลี่ยมากกว่า 2 ประตูนัดแต่แนวรับยังมีจุดที่ต้องระวังเล็กน้อย สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดเคเซียสปอร์ชนะ 0 ครั้งเสมอกัน 0 ครั้งเฟเนบาเช่ชนะ 5 ครั้ง ผลงานเฟเนบาเช่เหนือกว่าทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของศักยภาพทีม และแนวโน้มที่มักจะเป็นเฟเนบาเช่ที่ครองเกมและเอาชนะได้ทุกครั้ง ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ เฟเนบาเช่มีโอกาสชนะ 70%โอกาสเสมอกัน 20%เคเซียสปอร์โอกาสชนะ 10%นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 4 เป็นการเจอกันระหว่างเวโรนาเจอกับอินเตอร์มิลาน สถิติของทางด้านเวโรนาเล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 33 ประตูเสียประตู 27 ประตู ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างสมดุลแต่ยังไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะเกมที่แพ้ถึง 6 นัดมีเกมรุกที่ทำประตูได้เฉลี่ย 1.65 ประตูต่อนัดแต่เกมรับค่อนข้างเสียประตูง่าย เฉลี่ย 1.35 ประตูต่อนัด ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 5 ประตูเสียประตู 3 ประตู ฟอร์มดรอปลงอย่างชัดเจนมีปัญหาในความมั่นคงของการเล่นแม้ว่าจะเสียประตูไม่เยอะแต่การยิงได้เพียง 5 ประตูใน 5 นัดชี้ถึงปัญหาเกมรุกที่เฉื่อย มาต่อที่ทางฝั่งของอินเตอร์ มิลาน เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิง ประตูได้ 38 ประตูเสียประตู 18 ประตู ฟอร์มโดดเด่นมีความสม่ำเสมอในผลงานและความแข็งแกร่งเกมรุกเฉียบคม เฉลี่ย 1.9 ประตูต่อนัด และเกมรับเหนียวแน่น เสียเฉลี่ยเพียง 0.9 ประตูต่อนัด ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงประตูได้ 10 ประตูเสียประตู 5 ประตู ฟอร์มยังคงแข็งแกร่งไม่แพ้เลยใน 5 นัดเกมรุกยังคงอันตราย เฉลี่ย 2 ประตูต่อนัด แม้ว่าเกมรับจะเริ่มมีช่องโหว่เล็กน้อย สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดเวโรนาชนะ 0 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งอินเตอร์มิลาน ชนะ 4 ครั้งสถิตินี้สะท้อนถึงความแตกต่าง ในคุณภาพของทีม และการจัดการเกม ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ อินเตอร์มิลานโอกาสชนะ 70%โอกาสเสมอกัน 20%เวโรนาโอกาสชนะ 10%นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 5 เป็นการเจอกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเจอกับไฮเดนไฮม์ สถิติของทางด้านเลเวอร์คูเซน เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 38 ประตูเสียประตู 30 ประตู ฟอร์มโดยรวมของเลเวอร์คูเซ่นใน 20 นัดหลังสุดมีความเสถียรในระดับหนึ่ง โดยมีเกมเสมอมากถึง 45% ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประคองเกมแม้จะไม่ได้ชนะมากนัก การยิงประตูเฉลี่ยเกือบ 2 ประตูต่อเกม เป็นตัวชี้วัดว่ามีเกมรุกที่ดีแต่อาจต้องปรับปรุงเกมรับที่เสียเกือบ 1.5 ประตูต่อเกม ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 6 ประตูเสียประตู 7 ประตู ฟอร์มใน 5 นัดหลังสุด drop ลงจาก 20 นัดก่อนหน้า โดยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น การยิงประตูเฉลี่ยลดลง และการเสียประตูยังคงใกล้เคียงเดิมแสดงให้เห็นถึงความไม่คงเส้นคงวาในระยะหลัง มาต่อที่ทางฝั่งของไฮเดนไฮม์ เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 32 ประตูเสียประตู 22 ประตู ไฮเดนไฮม์มีอัตราชนะสูงถึง 60%ใน 20 นัดหลังสุดถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มแข็งแกร่ง ในช่วงนี้ความสามารถในการยิงประตูเฉลี่ย 1.6 ลูกต่อเกมดีพอสมควร และเกมรับที่เสียเฉลี่ย 1.1 ประตูต่อเกม ทำให้มีความสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับ ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 4 ประตูเสียประตู 6 ประตู ฟอร์มในระยะ 5 นัดหลังสุดของไฮเดนไฮม์ตกลงอย่างชัดเจน โดยชนะแค่ 1 นัดและยิงประตูเฉลี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ย 20 นัดก่อนหน้าการเสียประตูก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแสดงถึงการฟอร์มตกในระยะหลัง สถิติการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันแค่ 3 ครั้งเลเวอร์คูเซ่นชนะ 2 ครั้งเสมอกัน 0 ครั้งไฮเดนไฮม์ชนะ 1 ครั้งสถิติการเจอกันเลเวอร์คูเซ่นดูได้เปรียบเล็กน้อย โดยการชนะ 2 จาก 3 นัดที่พบกันก่อนหน้านี้ ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ เลเวอร์คูเซ่นโอกาสชนะ 55% ไฮเดนไฮม์โอกาสชนะ 30%โอกาสเสมอกัน 15%นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 6 เป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับไฟบวร์ก เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 42 ประตูเสียประตู 32 ประตู ดอร์ทมุนด์มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในช่วง 20 นัดหลังสุดโดยมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง 65%และเสียประตูค่อนข้างน้อย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับและการจบสกอร์ที่เฉียบคมในเกมรุก ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 5 ประตูเสียประตู 6 ประตู ฟอร์มลดลงเมื่อเทียบกับภาพรวม 20 นัดหลังสุด โดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงได้น้อยลงและเกมรับที่เริ่มเสียประตูมากขึ้น มาต่อที่ทางฝั่งของไฟบวก เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 38 ประตูเสียประตู 22 ประตู ผลงานโดยรวมถือว่าดีมีความสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับแต่เปอร์เซ็นต์ชนะ 50%ยังน้อยกว่าดอร์ทมุนด์และฟอร์มมีความสม่ำเสมอน้อยกว่าเล็กน้อย ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 4 ประตูเสียประตู 4 ประตู เกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น เสียประตูเฉลี่ย 0.8 ประตูต่อเกม แต่เกมรุกมีปัญหาในการสร้างโอกาสและทำประตู สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะ 5 ครั้งเสมอกัน 0 ครั้งไฟบวกชนะ 0 ครั้ง ดอร์ทมุนด์มีความได้เปรียบอย่างชัดเจนเมื่อเจอกับไฟบวก โดยทั้งเกมรุกและเกมรับของดอร์ทมุนด์สามารถจัดการไฟบวกได้ดี ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ บอรุสเซียดอร์ทมุนด์มีโอกาสชนะประมาณ 65% ไฟบวกมีโอกาสชนะประมาณ 20%ผลเสมอมีโอกาสประมาณ 15%นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ 7 เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สถิติของทางด้านอาร์เซนอล เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 36 ประตูเสียประตู 16 ประตู ผลงานโดยรวมถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมีเกมรับที่ดีเสียประตูเพียง 0.8 ลูกต่อนัดอัตราการชนะ 55% แสดงถึงความสม่ำเสมอในการเก็บชัยชนะการทำประตูเฉลี่ย 1.8 ลูกนัดแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในเกมรุก ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 6 ประตูเสียประตู 5 ประตู ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างตกลงอย่างชัดเจน อัตราชนะลดลงเหลือเพียง 20% เกมรุก drop ลงเหลือ 1.2 ลูกต่อนัด และเกมรับเสียประตูมากขึ้นอาจสะท้อนถึงปัญหาในด้านความมั่นใจหรือสภาพทีมในปัจจุบัน มาต่อที่ทางฝั่งของนอตติงแฮม ฟอเรสต์ เล่น 20 นัดหลังสุดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 30 ประตูเสียประตู 22 ประตู ฟอร์มช่วงหลังดูดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเกมรุกที่เฉลี่ยทำได้ 1.8 ลูกต่อนัดอัตราชนะ 60% สะท้อนถึงความมั่นใจ และฟอร์มที่ดีเกมรับเสียเพียง 1 ลูกต่อนัดถือว่าไม่ได้มีปัญหาใหญ่ ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 9 ประตูเสียประตู 5 ประตู ฟอร์มโดยรวมดูดีมีความสม่ำเสมอในเกมรับและเกมรุกการทำประตูเฉลี่ย 1.5 ลูกต่อนัดแสดงถึงเกมรุกที่พอไว้ใจได้ เกมรับเสีย 1.1 ลูกต่อนัด อาจมีจุดอ่อนเล็กน้อย แต่ไม่ถือว่าร้ายแรง สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะ 3 ครั้งเสมอกัน 0 ครั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 2 ครั้ง การพบกันของทั้งคู่ค่อนข้างสูสี แม้อาร์เซนอลจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยทั้งสองทีม เคยผลัดกันชนะในหลายสถานการณ์ทำให้ยังมองได้ว่าเป็นเกมที่อาจพลิกได้ ตารางการเปรียบเทียบและความแตกต่างของทั้งสองทีม การประเมินโอกาสชนะ จากฟอร์มการเล่นและสถิติ อาร์เซนอลมีโอกาสชนะประมาณ 50% นอตติงแฮมฟอเรสต์มีโอกาสชนะประมาณ 35%ผลเสมอมีโอกาสประมาณ 15%นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลน่าสนใจประจำวัน ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ